สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิ่ง รอบอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น จังหวัดสกลนครนะครับ มาดูกันว่าจะมีความยาวที่กี่กิโลเมตร แล้วก็จะใช้เวลากี่นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้นาฬิกาตัวนี้นะครับ เป็นตัวจับเวลา เดี๋ยวเราจะมาจับเวลาดูนะครับว่าเราจะวิ่งได้หนึ่งรอบอ่างเก็บน้ำจะอยู่ประมาณกี่กิโล และระยะทางที่เราวิ่งจะอยู่ประมาณกี่นาทีนี่นะครับ เข้าหมวดออกกำลังกาย วิ่งกลางแจ้ง โกนะครับ สีแดง รอให้เป็นโกสีเขียวก่อนนะครับ นี่ครับผม เริ่ม เราจะเริ่มวิ่งกันแล้วนะครับ โปรดติดตามว่าจะได้กี่กิโล ระยะทางกี่กิโลและใช้เวลาไปกี่นาทีนะครับ ตอนนี้เราวิ่งมาได้ที่ 600 กว่าเมตรนะครับ กับทีมงานเซอร์วิสนะครับ ปั่นจักรยาน แล้วก็บรรยากาศ รอบอ่างเก็บน้ำห้วยทราย ถือว่าบรรยากาศดีน่าวิ่งมากครับ แนะนำนะครับอีกที่หนึ่ง ตอนนี้เราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ
ครับเป็นไงครับ ตอนนี้วิ่งได้ถึงไหนแล้วครับ
ประมาณ 3 กิโลแล้วครับตอนนี้
โอเคฮะ
อยู่อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นนะครับ สกลนครนะครับ บรรยากาศดีมากครับ รอบๆอันนี้คืออ่างเก็บน้ำนะครับ
นี่ครับได้ดูครับ
ฝั่งทางนี้
ภาพสวยมากนะครับบรรยากาศ
ครับ ฝั่งทางนี้เป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนาบรรยากาศสวยมาก
จะให้ดูการวิ่งนะฮะ ทางดีมากเลยนะครับ ทางเข้ากับบรรยากาศเข้ากันมากเลย
ครับ มาวิ่งด้วยกันนะครับ เชิญพี่น้องอยู่ต่างจังหวัด หรือจังหวัดสกลนคร มาวิ่งด้วยกันนะครับ ออกกำลังกายสู้โควิดครับ ครับ
ครับนี่ก็ภาพบรรยากาศนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ
โอเคครับ มาต่อกับสถานที่นะครับ การวิ่ง นะครับ กำลังจะถึงครึ่งทางนะครับตอนนี้ โอเคครับสู้ๆครับโอ้โหวิ่ง <laughs> อย่างโหดเลยครับ ดวงอาทิตย์กำลังลับฟ้านะฮะ ครับกับช่วงต่อจากช่วงที่แล้วนะครับ ภาพบรรยากาศจะมีชาวบ้านมาเลี้ยง มีแกะเลยนะฮะ
อันนี้ผ่านไป3 กิโลกว่าครับ
3 กิโลกว่าแล้ว โอ้โห มาแล้วครับนักวิ่งอีกคนหนึ่งนะครับ มาพร้อมฝูงแกะเลย เยี่ยม เป็นไงครับไหวไหมครับ
ไหวครับ
ไหวโอ้โห
เบา
ตอนนี้จะเข้า4 กิโลเมตรแล้วครับ
เยี่ยม โลแล้วบอบบี้
จะเข้าสู่6 กิโลแล้วครับ
ยังไหวครับ
6 กิโลแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเป้าหมายแล้วนะครับ ที่เวลา 47 นาที 35 วิครับ ทำไม่ได้ 7 กิโล 380 เมตรครับ สำหรับ อ่างเก็บน้ำ ห้วยทรายขมิ้นครับสกลนคร แต่วันนี้ก็สวัสดีครับ